สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดียามเช้า สวัสดีทุกๆท่านนะครับทุกคนสำหรับมือใหม่ หัดปลูกต้นทุเรียนและก็คนที่รักในการปลูกต้นไม้นะครับทุกคน ในวันนี้ก็จะพาทุกๆท่านมาชมดู ต้นทุเรียนที่ได้ทำการเสียบข้างติดแล้วนะครับทุกคน อ่ะเรามาดูนะครับทุกคนต้นพันธุ์ทุเรียนที่เสียบข้างติดแล้ว ก็คือต้นนี้เลยนะครับทุกคน อ่ะพาทุกๆคนมาดู ซึ่งจะเป็น ต้นทุเรียนที่ได้ทำการเสียบข้างไว้แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ติดแล้วนะครับทุกคน อ่ะสำหรับใครนะครับทุกคนที่ ต้องการอยากจะเสียบข้างหรือว่าเสียบยอดต้นทุเรียนนะครับทุกทุกคน ก็คือต้นนี้ จะเป็นการปลูกทิ้งไว้นะครับทุกคน และในเมื่อ ต้นทุเรียนโตประมาณนี้นะครับทุกคน เราก็ทำการเสียบข้างได้เลยนะครับทุกคน โดยให้ทุกคนทำการเสียบข้างได้เลยเนาะ มันก็จะติดแบบนี้นะครับทุกคน ซึ่งต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์หมอนทอง นะครับทุกคน จะเป็นต้นพันธุ์หมอนทอง อายุนะครับทุกคนต้นนี้เนาะ หลังจากนะครับทุกคนตั้งแต่ การเสียบข้าง จนถึง แตกยอดประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ใช้เวลานะครับทุกคน ใช้เวลา สองเดือนนะครับทุกคน ใช้เวลาสองเดือนนะครับทุกคน มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน จะทำการแตกยอดประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นต้นพันธุ์ที่เสียบข้าง ซึ่งแรกๆนะครับทุกคนเราก็นำเอา ต้นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านมาปลูกไว้เลยนะครับทุกคน ที่ที่เราต้องการอยากจะปลูกเนาะนี่เมื่อมันโตนะครับทุกคนประมาณนี้ เราก็ทำการ เสียบยอดได้เลย เพื่อให้มันติดนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับทุกคน อาจจะสังเกตนะครับทุกคน แตกยอดเร็วนะครับทุกคน แตกยอดเร็วอยู่นะครับทุกคน อาสำหรับใครที่ อยากจะลองเสียบยอดหรือว่าเสียบข้างแบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถทำได้นะครับทุกคน แล้ววันหน้านะครับทุกคนจะทำคลิปสอนวิธีการเสียบข้างให้ติดแบบนี้นะครับทุกคน ก็คือต้นนี้จะเสียบข้าง ต้นพันธุ์หมอนทอง ยังเล็กอยู่นะครับทุกคน อ่ะก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ที่พาทุกคนมาชมดู ฝนก็กำลังจะตกนะครับทุกคน อ่ะคลิปนี้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตใหม่นะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน ฝนกำลังจะตกเนาะ